มีคนบอกว่าเบฟโทรหามีแล้วถามกันว่าคิดถึงกันไหม
เขาคิดถึงหนูอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดหนูไม่ไลฟ์อยู่ตรงนี้หนูก็ออกไปกับเขา
ว้าย
ใช่ไปเดินเล่น พี่เอาตัวหามินให้หน่อย รับปะ
That is very
เอ้าวิดีโอคอลไปเลย ให้โทรธรรมดาก็ได้
อ้าวเพลงก็มา มีนาก็มา
อยู่ไหนจ๊ะ
อะไรอะไรอะไรมาใช้เราหลอกขายของ
แหม
เขาขายของ
ทำแล้วแหละ
โอ้โห
ก็ลูกๆเขาอยากให้โทร
ทำไมอยากขายของกับคนอื่นมันไม่สนุกเลย ฮะ
อยู่ไหน
มาปากคลองตลาดกำลังจะไปกินข้าวต่อตามมาได้นะ
เออ
น้องซื้อดอกไม้มาให้พี่หรือเปล่า
เอ้ย คิดว่าไง
ไม่ก็ที่บอกอันนั้นคือซื้อให้จริงไหมถ้าถ้าไม่ใช่จริงนี่เสียใจนะ
จริงมันจริงค่ะไอ
เอาดีๆ เอาดี
จริง
มีนา มีนาหนูคิดถึงอุ้มปะเนี่ยเอาดี
ก็คิดถึงก็รีบมาเลยเนี่ย
รีบมาเลยแหละ
ๆเครู้เรื่องส่งมาแล้วกันว่าที่ไหนแค่นี้
ๆรับไหมคำเดียวพูดหน่อยเอาให้ได้ชื่นใจหน่อย
กรีดไปเลยจบ
แอป